ห้ามเข้าใน และห่างไกลจาก ฮาย ทักทายสบายดีกับสบายดีสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องบอกบาย เอฟ ซี เมื่อสุขุสุขคนเด้อค่ะบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวเด้อพี่น้องฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องน้ำสาวลาวคนอินดี้สองเด้อพี่น้องสบายดียามแลง มาเปิดคลิปยามแลงเอาพี่น้องพอดีว่ามื้อนี้ช่วงเช้าสนามได้เดินทางเข้าไปในเมืองเนาะจ้ะไปเดินเรื่องทำพาสปอร์ตจ้า ก่อนอื่นเบิดเลยเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องสนามสิมาขอถามเนาะค่ะว่า อยู่ประเทศไทยนี่เฮ็ดพาสปอร์ตนี่เสียค่าใช้จ่ายบ่เพราะว่าสาวน้ำบ่แน่ใจเนาะบ่เคยเฮ็ดอยู่ไทยหั้นนะ แต่ว่าอยู่ลาวนี่เนาะจ้ะทุกคนเดี๋ยวมาฟังนำกันเด้อค่ะว่าค่าใช้จ่ายทำพาสปอร์ตปัจจุบันนี้เท่าใดเนาะจ้า อยากสิบอกว่าครบรอบเจ็ดแปดปีเด้อพี่น้องเด้อทำพาสปอร์ตนะคะ อยู่ลาวเด้อพี่น้องเด้อค่าใช้จ่ายบ่จ้ะเพิ่นสิมีสองรูปแบบเนาะทุกคนเนาะ แบบธรรมดาได้เล่มพาสปอร์ตหนึ่งเดือนนี่ราคาล้านสี่ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณสองพันสี่ร้อยบาทเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าอ่าแบบกรณีแบบที่สองหรือว่าแบบเร่งด่วนแบบฟ้าวนี่หนึ่งอาทิตย์พี่น้องเอ้ย ได้เล่มพาสปอร์ตเนาะค่ะจ่ายไปเลยห้าพันบาทถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณสาเอ้ยถ้าเป็นเงินลาวเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยนำหลายๆก็ประมาณสามล้านปลาย อันนี้เป็นความจริงที่สาวน้ำ เจอมาแล้วนะคะทุกคนสาวน้ำไปเฮ็ดมื้อเช้านี้เนาะค่ะก็สอบถามเจ้าหน้าที่อิหยังเรียบร้อยหั้นแหละแบบด่วนเท่าใดแบบธรรมดาเท่าใดสาวน้ำทำแบบธรรมดาเด้อค่ะพี่น้องแบบบ่เร่งรีบเนาะจ้า หนึ่งล้านสี่แสนกีบสาวน้ำก็รู้สึกตกใจอยู่พี่น้อง เพราะว่าเตรียมเงินไปมุ่งแปดแสนนี่แหละ เคยเฮ็ดแต่เหิงๆพี่น้องช่วงนั้นจ้างนายหน้าประมาณสี่ห้าพันบาท แต่ว่าแบบมาช่วงนี้สาวน้ำก็เลยแบบลองเดินกะสะลองเดินเรื่องทำเองหั้นนะพี่น้องสาวน้ำเตรียมเงินไปมื้อเช้านี้ประมาณแปดแสนเข้าไปในอันด้านในเจ้าหน้าที่เพิ่นถามแล้วก็เพิ่นก็บอกว่าเก็บเงินเลยเด้อว่าซั้นสาวน้ำก็เลยว่าเท่าใดเพิ่นบอกว่าล้านสี่สาวน้ำก็ตกใจแรงพี่น้อง ก็รู้สึกแบบว่าป๊าคือแพงแท้หั้นนะก็เลยอยากอั่น มาเฮ็ดคลิปถามพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยเนาะจ้ะว่าอยู่ไทยนี่เสียคืออยู่ลาวบ่เนาะพี่น้อง อยู่ลาวนี่คือเสียเด้อค่ะถ้าบ่เสียบ่ได้เนาะจ้ะคนหาเช้ากินค่ำคือสาวน้ำนี่ก็ว่าแพงเนาะพี่น้องเนาะสาวน้ำว่าแปดแสนเก้าแสนล้านหนึ่งสาวน้ำก็ว่าแพงแล้วเดะแต่อันนี้ล้านสี่ค่ะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมบรรยากาศบ่อนทำพาสปอร์ตนำกันพี่น้องเนาะจ้า รถใหญ่ห้ามเข้าใน รถใหญ่จอดข้างนอก ข้างในจอดรถจักรเนาะพี่น้อง มีต้นมะกะทันนำ กำลังเป็นหมากเลย ดกดกพี่น้อง ใหญ่มากินหมากกะทัน ไปออกแรงงานแบบถูกต้อง จึง ปลอดภัยและ ห่างไกลจากค้ามนุษย์ เอกสาร พลาสติก การขอหนังสือผ่านแดน สำเนา สำมะโนครัวหนึ่ง จำนวนหนึ่งชุด บรรยากาศ เห็นบ่ซะ เดือนหน้านี่แหละ
บ้านเจ้าบ่
อื้อ เราอยู่บ้านยาง
เราบ่ได้ บ้านแม่บ้านสาบ้านใดบ้านหนึ่ง
ตอนนี้สาวน้ำสัมภาษณ์เสร็จแล้วค่ะทุกคน ราคาค่าธรรมเนียมเสียค่าทำพาสปอร์ต สนามเสียหนึ่งล้านหนึ่งหนึ่งล้านสี่แสนเด้อจ้า หนึ่งล้านสี่แสน กีบหนึ่งล้านสี่แสนกีบ เป็นเงินไทยก็หม้องสองพัน สี่นี่แหละพี่น้องเนาะจ้า คนก็หลายเติบอยู่เนาะอยู่ในพู้นพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสัมภาษณ์แล้วก็ออกมาเนาะจ้า ถ้าบ่ทันได้สัมภาษณ์ก็นั่งรอเพิ่นเรียกเจ้าหน้าที่เพิ่นเรียกอยู่ในเนาะพี่น้อง บรรยากาศหลังจากสัมภาษณ์เสร็จนะคะทุกคนบรรยากาศรถก็สิประมาณนี้ จักหน่อยเลาก็ออกมาแล้ว
แนะนำเลาแหละ เลาบ่ได้รู้จักหยัง
อืมขี้ฝุ่นเนาะ บรรยากาศอยู่ลานนาพี่น้องหลังจากสนามออกมาจากสัมภาษณ์แล้วเนาะ ไปพี่น้องบัดนี้สิพามาเบิ่งหนทางเนาะจ้ะหนทางบ้านข้อยอยู่ในเมืองเด้อพี่น้อง ยามฝนคือสิเป็นตาเที่ยวกว่านี้อีกบ่จัก ยามแล้งยังส่ำนี้พี่น้องตอนมาสนามต้นคุ้มเกือบคอหักเนาะเกือบรถคอหัก อ้า พี่น้อง งูงูงู อู้งามงามแท้เนาะพี่ หนทางนั่นติเรือนก็งามอยู่ดอกพี่น้อง พี่น้องสิพามาเบิ่งคิวรถอยู่สะหวันนะเขตเนาะจ้า แบบว่าสิไปเหนือลงใต้ก็คือสามารถมาขึ้นรถอยู่นี่ได้เลยเนาะพี่น้อง กะเทินได้มีโอกาสมาสาวน้ำก็เลยอยากขอเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยหนึ่งเนาะจ้า คิวรถอยู่สะหวันนะเขตก็สิเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้อง ผู้ใดมาแต่เมืองไทยเนาะสิไปเซโปนไป อ่า ปากซอง ปากเซ เซมะหอก เซบะเหียงก็คือสามารถมาขึ้นรถอยู่บ่อนนี้ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะไปเซนอกเซโนเด้อจ้า นี่เนาะก็จะมีคนแบบว่ามา มาคอยรับ คนที่สิไปหั้นสิไปนี่นะเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าโธ่ นี่เนาะ บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้กระเป๋าลายสงสัยมาแต่ไทยบ่จักพี่น้องป๊าของเขาเจ้า ที่มุงหลังคาสีแดงๆอันนั้นเป็นตลาดเด้อพี่น้องทางพู้นก็เป็นตลาดเนาะ มีสองชั้นเนาะ มาแต่เมืองไทยเลยทุกคน สะหวันเซโนนะคะทุกคน เหลือรูปหนึ่งใบเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเบอร์โทรเจ้าหน้าที่เนาะจ้ะสนามสิได้พาสปอร์ตวันที่สิบเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบสี่เนาะจ้ะสนามไปวันที่สิบแปดเดือนสิบเอ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องโอเคก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะ